1 2 3 4 5 ตี 4 51 นาทีนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับ แผนกโรงครัวนะครับ มาช่วยกันนะครับ จัดถ้วยจัดจานจัดชามนะครับ เด้อนะครับนี่ โอ้ มาแต่เช้าคักเนาะ สาธุอนุโมทนานะครับ โยมมาเตรียมภัตตาหาร ทำภัตตาหารช่วยนะครับ มาแต่เดิกจริงๆ นะครับนี่ มาถึงก็ถ่ายแผนกของหวานก่อนเลยนะครับนี่ นะครับ พุทรานะครับ พุทราจากวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ นำมาถวายนะครับ แต่ว่ามาแต่กาฬสินธุ์โน่นนะครับนี่ ส่วนกล้วยเล็บมือนางนี่มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกทำมาถวายนะครับนี่ นะครับ แม่ชีก็คนเดิมนะครับ อันนี้ของหวานนะครับ <laughs> โอ้ย <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ กำลังซอยๆ ผักบุ้งนะครับนี่ ทำเมนูอะไรเนาะวันนี้เนี่ย ทำก๋วยเตี๋ยว อาหารแบบลวกๆ นะครับ เมนูพิเศษนะครับนี่ เด้อนะครับ อาหารแบบลวกๆ นะครับ แต่ว่าทำยากเหลือเกินนะครับ นะครับ หนุ่มหล่อจากนครนายกนะครับนี่ เอาอีกแล้ว <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดใหม่สันติสุขนะครับนี่ เมนูอะไรเนาะนี่เนาะ
เตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ กับลูกชิ้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกับลูกชิ้นนะครับนี่ โอ้ พ่อครัวฝีมือเอกคุณโยมปิติพัฒน์นะครับ อันนี้ก็ฝีมือเอกเหมือนกันนะนี่เนาะ
โทก็ได้ครับ
โทก็ได้ <laughs> นะครับ มีฝีมือเอกฝีมือโทนะครับ เด้อนะครับ โยมสอย มันจะมี
ลวกๆ นะครับ ลูกชิ้นก็ลวก เส้นก็ลวก
นะครับ โยมกอยไปไหนไม่เคยเห็นเลยโยมกอย
พอดีภรรยาเขาติดเตียง
ภรรยาติดเตียง
ติดรถเข็นแล้วเขา
โอ้ ก็อายุมากขึ้นเนาะ
ต้องช่วย
ที่จริงโยมเขาก็ โห ปีนี้เนี่ยอายุมากแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เด้อนะครับ ดูแลคู่ภรรยานะครับ คู่กรรมคู่เวรคู่ภรรยานะครับ สร้างบุญด้วยกันมานะครับนี่ เนื้อหน้าอกมันบ่นี่หือ
ครับ
นะครับ เน้นเนื้อหน้าอกเป็นหลักนะครับนี่ เนื้อหัวใจไม่ได้นะครับนี่ <laughs> โอ้ ให้คนท้วงนะครับ
แต่มีตีนนะครับ
โอ้ย อร่อยที่สุดก็คือเท้านะครับ จะบอกว่าตีนก็ยังไงอยู่นะครับนี่
อันนี้เป็นปีกบนครับ
ปีกบน
ครับ
ปีก นี่เท้าอยู่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่นุ่มครับเท้า